ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ทางภาคอีสานมีหญิงชรา คนหนึ่งชื่อว่ายายสาอาศัยอยู่เพียงลำพังในบ้านไม้เก่าแก่กลางทุ่งนา ยายสาเป็นคนเงียบๆไม่สุงสิงกับใคร ชาวบ้านลือกันว่าเธอเคยเป็นหมอผี บางคนว่ามีของบางคนบอกว่าเคยเรียกผีได้จริงๆ คืนหนึ่งเกิดเหตุประหลาด ลูกชาวบ้านในละแวกนั้นหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยทีละคน สัตว์เลี้ยงในบ้านตายอย่างน่าสยดสยอง เหมือนถูกอะไรบางอย่างขย้ำจนแหลกเหลว ชาวบ้านเริ่มสงสัยยายสาแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปถาม พอมีคนแอบไปสอดแนมตอนกลางคืน ก็เห็นยายสานั่งอยู่หน้าบ้านจุดธูปแล้ว พูดกับอะไรบางอย่างในความมืด มากินเอาเด้อหลานเอ้ย กินให้พอก่อนสิกลับ เช้าวันรุ่งขึ้นคนที่ไปแอบดูหายตัวไปอีกคน จนกระทั่งวันหนึ่งเด็กหนุ่มกลุ่มหนึ่งตัดสินใจเข้าไปในบ้าน ยายสาตอนกลางคืน พวกเขาพบกับบรรยากาศหนาวเย็นผิดธรรมชาติ กลิ่นธูปแรงฉุน และเสียงกระซิบแผ่วเบาราวกับมาจากใต้ถุนบ้าน ในห้องพระมีรูปถ่ายขาวดำติดอยู่บนผนังเป็นรูปเด็กๆ หลายคนที่หายไปกับรูปยายสาสมัยสาวๆ ใบหน้ายิ้มกว้างแต่ดวงตาแดงก่ำเหมือนมีชีวิต จู่ๆประตูปิดเองเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น พวกเอ็งมาเองอย่าโทษข้าเด้อ หลังคืนนั้นไม่มีใครได้พบกับเด็กหนุ่มเหล่านั้นอีกเลย บ้านยายสาถูกปล่อยร้าง แต่ทุกคืนวันพระใหญ่ ชาวบ้านยังได้กลิ่นธูปลอยมาตามลมกับเสียงยายแก่เรียกอะไรบางอย่าง หลังเหตุการณ์เด็กหนุ่มหายไปในบ้านยายสาหมู่บ้านก็เข้าสู่ความเงียบงัน ไม่มีใครกล้าเฉียดใกล้บ้านร้างอีกเลย แม้เวลากลางวันแค่เงาของมันยังทำให้รู้สึกเย็นสันหลัง แต่มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อ น้อย อายุเพียงเก้าขวบมักพูดคนเดียว และชอบนั่งจ้องไปทางบ้านยายสาอยู่บ่อยๆ พ่อแม่ก็คิดว่าเธอแค่จินตนาการไปเองจนคืนหนึ่งเธอเอ่ยประโยคที่ทำให้ทุกคนขนลุก ยายสาบอกว่าหนูต้องไปอยู่ด้วยหนูจะได้ไม่เหงา กลางดึกคืนนั้นน้อยหายตัวไป แม่ของน้อยเสียสติเรียกชื่อ น้อย ลั่นหมู่บ้านและบอกว่า ฝันเห็นลูกสาวยืนอยู่ใต้ถุนบ้านยายสา เปื้อนโคลนขาเปลือยเปล่าน้ำตาไหลพรากแล้วกระซิบว่า แม่ใต้นั้นมันเย็นหนูหนาวหนูอยากกลับบ้าน แต่ยายไม่ให้ เช้าวันต่อมาชาวบ้านรวมตัวกันนำพระธุดงค์จากวัดป่าเข้าทำพิธีไล่ผีที่บ้านยายสา พระท่านนั่งสมาธิที่หน้าบ้านได้ไม่นานก็บอกกับทุกคนว่า ใต้บ้านนี้ไม่ใช่แค่บ้าน มันเป็นปากทางยายสาไม่ใช่คนธรรมดาอีกแล้ว เมื่อขุดบริเวณใต้ถุนพบหลุมลึกเหมือนบ่อน้ำเก่า มีซากของตุ๊กตาเก่าๆ หวีผมเด็กหนังสือเรียนและเศษผมมนุษย์ปะปนในโคลนหนืด พระท่านรีบโปรยเกลือจุดธูปและสวดมนต์เสียงดังก้องทั้งหมู่บ้าน ขณะนั้นเองบรรยากาศกลับกลายเป็นมืดคลุ้มทั้งที่ยังกลางวัน เสียงหัวเราะของยายสาดังออกมาจากหลุมลึกนั้น ฮ่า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  จะปิดมันมันไม่ง่ายดอกเด้อข้ายังอยู่นางพวกนั้นยังอยู่ ชาวบ้านต้องปิดหลุมนั้นด้วยซีเมนต์พร้อมฝังเสาไม้ตะเคียน สี่มุมตามคำแนะนำของพระเพื่อผนึกสิ่งชั่วร้ายไว้ แต่ในค่ำคืนของวันโกนถัดมากลับมีเสียงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งลอยมาตามลม แม่จ๋าแม่ได้ยินหนูไหม